มาครับ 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 แก๋งอ่อมจิ๊นเปื่อยๆ หอมๆ ครับผม มาครับ ยอกป้อ ยอก แก๋งอ่อมครับเนาะ เปื่อยๆ หอมๆ เลยครับ แลงนี้เนาะ มา เอา ซดต๋อนฮ้อนๆ เนาะครับเนาะ เมนูนี้ถ้าบ่ฮ้อนนะครับ บ่ฮู้จักสัน บ่ฮู้จักเธอเนอะ มันจะเป๋นไขครับ <laughs> เอา เอา หยิบ เหมาะครับผม เปื่อยดีขนาดครับ เหมาะเฮ้ย กับหอมบัวหอมแดงฮะ ลูกโดดนะครับเนาะ หอมแดงหอมแขก มันหวานนะผม เหมาะขนาด กับข้าวกะหล่ำ กับแกงก็สุดยอดเนอะ ข้าวตองของมักครับนี่ กับลาบ กับซา กับลู กับยางเปิ้งเนาะ แต่ว่า ยังลาบยังลูสักคลิปสองคลิปก่อนนะครับเนี่ย FC เวียดนามนักนะครับ <laughs> แชร์เมนูลูนะครับเนาะ ตั๋วหนังสือบ่ดอกบ่ดอยนะครับ นักขนาดเลยต๋อนเนี้ย บ่ฮู้ว่าเปิ้นชมหรือเปิ้นด่านะครับ บ่ได้แปลเนาะครับเนาะ เนาะ ก็อย่างตี้บอกครับ เพจเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับเนาะ โดนบล็อกโดนแบนครับผม ผมบ่สามารถโพสต์วิดีโอ โพสต์รูป แล้วก็ไลฟ์สดได้เลยนะครับ ช่วงนี้เนาะ ส่งเรื่องมาละเนาะ ตั้งแต่เดือนตี้แล้วครับ ตี้เปิ้นว่าเปิ้นแก้ไขหื้อเนาะ ตางเฟซบุ๊กนะครับ แต่ว่าน่าจะเมินอยู่ครับเนาะ ปวดหีบขนาด เอาเฮ้ย ตรงนี้ เหมาะ จิ๊นมันเปื่อยครับผม ผมก็มาลงคลิปนะฮะ ในช่องนี้นะครับ โยโย่เอาหยังมากิ๋นแลง 2 นะครับเนาะ คอนเทนต์ก็จะประมาณนี่แหละครับเนาะ จิ้มของกิ๋นเมืองนะครับ สลับกับภาคอื่นๆ พ่องก้าเนาะ วันก่อนก็จิ้มก้อยไปครับเนาะ ก้อยของอีสานฮะ คิวมะ ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเนอะ เอาเนอะ เพจสำรองครับผม คอนเทนต์จิ้มอาหารนะครับ จิ้มของกิ๋นเมืองเป๋นหลักนะครับเนาะ นี่แก๋งอ่อมครับ เหมาะ น้ำแก๋งมาหลายกาครับ แล้วก็มีแหมช่องนะฮะเนาะ ช่องมาครับ มาครับ มาครับ นะครับเนาะ นั่นเป๋นครัวจิ๋วครับผม ฝากกดติดตามนะครับเนาะ ของผมทุกช่องทางเลยนะครับเนาะ แล้วก็มีช่องลูกสาวครับผม โมจิและโมโนนะครับเนาะ โมจิปาแอ่วพ่องครับผม รีวิวของเล่นพ่องเนาะ หรือว่าเนี่ยกับข้าวเมืองก็มีนะ ใผยังบ่ได้กดติดตาม ใผยังบ่ได้กดไลก์ ฝากด้วยนะครับเนาะ ช่องสำรองเพจเอาหยังมากิ๋นแลงครับ ฮักกั๋นแต๊บ่ดีลืม ไลก์ไปกดติดตามหื้อครบเน่อ เอาเน่อ นี่เอ็นมันฮะเนี่ย หอมแดง ข้าวตอง หีบน้ำแก๋งนึ่งโพด น้ำแก๋งมันหลาย โพดเดียวบ่เกยปอ สองโพดไปเลยครับ แต่ว่าระวังแก้นนะครับนะ <laughs> นี่กระดูกอ่อนนะครับ ฟังเสียงกรุบๆ นะ อื้อหือ เปื่อยเหมาะขนาด เอาเฮ้ย กับลูกโดดครับผม ที่แรก สองแก่นไปเลย เหงื่อปังพักๆ แก๋งฮ้อนๆ ขมซะหน่อยนะครับเนาะ เหมาะ ลูกอ่อนลูกงอด เหมาะ เน็ตแต๊ๆ ครับ ขอบคุณครับผม ฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยนะ เอาเนอะ เหมาะ